ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนกลางป่านะครับ วันนี้มาชมองุ่นนะครับ ปลูกใหม่เป็นสายพันธุ์ A1 นะครับ จากอาจารย์ทัก สวนองุ่นเขตปียานะครับ ก็เป็นสายพันธุ์จากอิสราเอลนะครับ ทราบว่าพันธุ์นี้นะครับ มีการนำเข้ามาแล้วก็ จริงๆไม่ทราบชื่อสายพันธุ์ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ว่ามีความแตกต่างนะครับ แล้วก็คือยอดเขาจะแดงนะฮะสังเกตยอดเขาจะแดง แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นนะครับ ในส่วนยอดแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นที่มาจากอิสราเอล ตอนนี้ลงปลูกได้ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ลงปลูกได้ 1 อาทิตย์แล้ว ก็ทำการหมักหลุมนะครับ หมักหลุมปลูก ใส่ปูนขาวปูนโดโลไมต์แล้วก็ ขี้วัวแกบนะครับ หมักไว้ 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์ จากนั้นก็ รดน้ำตามนะครับ แล้วก็มาพรวนดินแล้วก็ หมักไว้อีก 1 อาทิตย์เป็น 2 อาทิตย์นะครับ พอดินเย็นแล้วก็ มาทำการปลูก นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นโรงเรือน เล็กนะครับ ขนาด3คูณ10 เมตร ผมจะปลูก เป็นทรงตัววายนะครับ ต้นเดียวเลยนะครับ ขนาดความกว้าง3คูณ10 เมตรนะครับ ทำอาร์มข้างละ 5 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมกันครับ